นะครับ
รับสมอ้างหรือเปล่า
โอ้ครับครับ
รับสมอ้างใครมา
นี่
เป็นเจ้าของตัวจริงหรือเปล่า
ครับเจ้าของตัวจริงครับมีหลักฐานอยู่
เจ้าของตัวจริง
ครับ
บ้านอยู่ไหน
บ้านผมอยู่ข้างล่างครับบ้านพ่อแม่
บ้านพ่อแม่อยู่ข้างล่าง
ครับ
มีเงินอยู่กี่ล้าน
โอ้มันก็ไม่มีแล้วครับสร้างไว้ได้มาก็สร้างหมดแล้วครับ ได้ตังค์มา ได้
สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
ถ้าผมสอบประวัติย้อนหลังแล้วถ้าคุณมารับสมอ้างคุณให้การเท็จกับเจ้าพนักงานนะ
ครับครับ
คุณให้การเท็จนะข้อหาหนึ่งนะ
ครับผม
คุณขออนุญาตใครก่อสร้าง
โอ้ก็มันก็
คุณขออนุญาตใคร
ขอเทศบาลครับ
เทศบาลเนี่ยมีมาไหมเทศบาลได้อนุญาตก่อสร้างไหม ฮะ
ก็อนุญาตแล้วค่อยสร้างได้
ไหนล่ะใบก่อสร้างอยู่ไหน
ไปขอ
ใบอนุญาตก่อสร้างอยู่ไหน อยู่ไหนใบอนุญาตก่อสร้างอยู่ไหน
มันหายแล้วครับ
หายได้ไงคุณสร้างบ้านใบอนุญาตต้องมี คุณรู้ไหมเนี่ยป่าขนาดเนี้ยยอดสูงขนาดนี้รู้ไหม รู้ป่ะ
รู้
รู้ทำไมมาสร้าง
มันก็ไม่มีที่สร้าง
เฮ้ยข้างล่างมันก็มีอย่างเยอะตั้งแยะ
ไม่มีครับมันเต็มหมดแล้วครับ
ฮะ
ไม่มี
แล้วเขาอนุญาตให้คุณสร้างบนบ้านบนยอดเขาได้ไง
ผมก็ไม่รู้ครับไปขอเขาก็ให้มา
อ้าวคุณขอใคร
ขอ
มาไหมเทศบาลมาไหม
คุณขอใคร คุณขอใคร
อำเภอป่วย
ผม
นะ
ครับ
หนึ่งข้อหา
แล้วตรงนี้
อันนี้คำสั่งไม่ฟ้องอัยการ
เขตมาเขตเทศบาล
ครับ
เขาสั่งไม่ฟ้อง
แล้วเทศบาลมาป่ะ
เขาบอกว่าคุณขาดเจตนาเมื่อสั่งไม่ฟ้องแล้วคุณอยู่ต่อได้ไง
ไม่ใช่ผมไม่ได้ถามเขาประชุมถามว่าคุณบอกเขามาหรือเปล่า
ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบ
เอ้าก็คำสั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วคุณจะอยู่ต่อได้ยังไง
บอกว่าขอประชุมก่อน
ก็นี่คำสั่งไม่ฟ้องอัยการน่ะ
ก็ ผมเข้าใจ มันก็สร้างไปแค่6-7 ล้านนะครับ
ถูก7 ล้าน
ครับ
คุณทำอาชีพอะไร
ก็รับเหมาเลยครับ
รับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาสร้างไม่รู้ที่ตามที่มอบให้ท่านหาแล้ว
ไม่ใช่คุณมีอาชีพอะไร
เดี๋ยวนี้ผมเป็น